เป็นไงครับสีสันน่ารับทานไหมครับ ครับวันนี้เรามาพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผม วันนี้เราจะมาทำฝักทองต้มน้ำตาลให้กินครับผมหรือฝักทองที่เขาเรียกกันง่ายๆครับฝักทองต้มกะทิครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำครับผม อันดับแรกก่อนอื่นนะครับเราต้องเอาฝักทองไปปอกเปลือกแล้วก็ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะครับหั่นเป็นแว่นๆตามที่เราต้องการครับผมแล้วก็มาทำการ ต้มน้ำให้เดือดครับพอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการใส่น้ำตาลลงไปครับผม เราทำการใส่เกลือลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนชาครับผม เราทำการต้มทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อทำให้ฝักทองมันนิ่มก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลนะครับแต่ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปเลยมันจะทำให้ฝักทองมันรัดตัวทำให้ฝักทองมันสุกยากยิ่งขึ้นนะครับ พอได้ระยะเวลาที่ต้องการประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับเราฝักทองขึ้นมาตรวจดูว่าฝักทองสุกหรือยังครับถ้าฝักทองสุกเรียบร้อยแล้วให้เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับผม ลงไปนะครับ ประมาณสักครึ่งโลครับผม พอเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเรียบร้อยแล้วครับเราไม่ต้องคนเขานะครับปล่อยเขาละลายไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงครับน่ารับทานไหมครับพวกผม ฝักทองต้มน้ำตาลครับผมเดี๋ยวก่อนฟักทองจะสุกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปนะครับเพื่อราดหัวกะทินะครับ มันจะน่าดูยิ่งขึ้นนะครับน่ากินยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายก่อนครับ ก็ทุกครั้งที่เราต้มฟักทองครับเราต้องชิมก่อนทุกครั้งนะครับให้เรารู้รสชาติที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการ หวานขนาดไหนเค็มขนาดไหนครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนเขาก็ชอบใส่ไข่ลงไปครับแต่มันจะดูน่ากินยิ่งขึ้นนะครับ เราทำการใส่กะทิลงไปนะครับ ก่อนที่เราใส่กะทิครับเราไม่ต้องไปคนคนมันนะครับผม แล้วก็เราใช้ไฟอ่อนทุกครั้งนะครับ เราอย่าเร่งไฟนะครับถ้าเราเร่งไฟมันจะทำให้กะทิมันแตกมันนะครับผม มันจะดูสีสันไม่น่ากินครับให้เราใช้ไฟอ่อนๆครับผม ใส่กะทิลงไป รอน้ำเดือดนะครับพอน้ำเดือดเรียบร้อยแปลว่าฝักทองเราได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับว่าน่ารับทานขนาดไหนครับผม พอน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราทำการปิดแก๊สนะครับผมว่าน่ากินขนาดไหนครับผม เป็นไงบ้างครับฝักทองต้มน้ำตาลต้มกะทิครับผมน่ารับทานไหมครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ